โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมก็ GGNN Channel เช่นเคยครับผม วันนี้ผมก็กลับกับคอนเทนต์เกม The Thetan Arena หรือ ที เอช จี ของเราอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตว่าระบบของเกมเนี่ยเขามีการเพิ่มอะไรเข้ามาครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเช่าตัวละครนะผม การซื้อตัวละครด้วยเหรียญ ที เอช ซี หรือว่าการปรับเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ราคาเหรียญหรืออะไรต่างๆนานาผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วผมฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะผม และถ้าเกิดทุกคนกดแล้วแล้วผมฝากขอบคุณล่วงหน้านะผม แล้วทุกคนไปเร็วได้แล้วผมไป โอ้ยครับทุกคน ตอนนี้ผมก็พาทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่หน้าของเว็บ Coin Market Cap ครับผม ขั้นตอนแรกก็คือผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูราคาเหรียญของเรียกว่า ที เอช จี นะผม หรือเหรียญ The Thetan Arena ของเราเนี่ยนะผม ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาได้ได้ขึ้นไป To the Moon ถึง หกร้อย บาทแล้วผม ก็คือประมาณ ยี่สิบ กว่าดอลนะ ซึ่งตอนนี้เราประมาณ หนึ่งถึงสอง ดอล หนึ่ง ดอลนิดๆถึง สอง ดอลนะ อะไรประมาณนี้คือแบบเฮ้ยมันน้อยมากเลยนะ คือแบบว่า หกสิบเจ็ด บาทนั่นเอง คือลงมาแบบโหลงปะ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 อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้มีกระแสเขาเรียกว่าแบนบิตคอยน์หรือแบน cryptocurrency อะไรต่างๆนานามากมายผมแบบการต่อต้านการเพิ่มภาษีอะไรอย่างเงี้ยผมต้องแบบดูข่าวดีๆแล้วแบบลงยับมากนะ คือแบบโหผมเห็นแล้วแบบโหตกใจอยู่นะ คือแบบแรกๆก็แบบซื้อตั้งแต่หนึ่งใช่ไหมแล้วขึ้นไปสิบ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 กว่าแล้วขึ้นไปยี่สิบอะไรประมาณนี้ผมมาต่อไปก็จะพาไปดูกันที่ราคาของเขาเรียกว่า Titan Coin นะผมปั้งก็คือเหรียญ ที เอช ซี ของเราเอง ที เอช ซี คืออะไร ที เอช ซี ก็คือเหรียญที่เราไว้ earn เหรียญก็คือ playto earn playto earn คืออะไรก็คือการที่เราเนี่ยเอาตัวละครที่ซื้อจาก market หรือสุ่มกล่องเนี่ยไป earn เหรียญก็คือเล่นแล้วได้เหรียญ ที เอช ซี กลับมาเป็นเหรียญที่ตอบแทนนั่นแหละที่เราจะแลกไปเพื่อเป็นเงินจริงอะไรประมาณนี้ผมอ่าซึ่งตอนนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหกหก บาท ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ผมเล่นแรกๆเลยนะขึ้นไปสูงประมาณสิบกว่าบาทเลยนะซึ่งจำได้ว่าผมเนี่ยเคยขายประมาณเรียกว่าสิบสอง สิบสามบาทนะตอนนี้ลงมาโหแบบเยอะมากแต่ถามว่าตอนเนี้ย หนึ่งจุดหกหก เนี่ยเหมือนเป็นราคากลางไปแล้วนะไม่ใช่ราคาที่แบบว่าเฮ้ยราคาแบบแย่อะไรอย่างงี้นะเป็นเหมือนจะกลายเป็นราคากลางไปแล้วนะ หนึ่งจุดหกหก ถึงสองถึงสามบาทถ้าสามบาทนี่ถือว่าเก่งนะนะอะไรประมาณนี้ผมว่าคือสามบาทนี่เก่งเลยนะอ่าจากนั้นนะผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูเขาเรียกว่าอะไรนะเว็บไซต์ของเขาเลยก็คือเว็บ The Thetan Arena ครับผมปั้งก็มาที่หน้าเว็บของผมหน้าเว็บก็จะไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนมากผมพวก ยู ไอ พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ Roadmap พวกอะไรต่างๆนานาพวกแบบว่าตัวละครหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนนะพวกราคาเหรียญหรือแบบเรียกผู้สร้างหรือ partner เนี่ยก็ยังเป็นคล้ายๆเดิมยังไม่มีการอัปเดตอะไรเข้ามามากมายครับผมแต่ก็จะมีเขาเรียกว่าเออเดี๋ยวผมเลื่อนดูแป๊บนะครับผมจะมีตัวนี้ตัวที่เป็นหน้า ยู ไอ ครับผมก็จะเหมือนเป็นเพิ่มรูปภาพของเขาเรียกว่ารูปภาพของอะไรนะ skin เหมือน skin ตรุษจีนนะครับผมก็คือช่วงเนี้ยจะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะผมก็คือแบบว่าจะมี การเพิ่มลูกเล่นก็คือตัวละครจะเป็นตัวแบบสีแดงสีเหลืองวิบวับผสมกันก็คือถามว่าออกแบบมาสวยไหมผมว่าสวยมากนะผมก็ใช้ได้ไปอีกแบบหนึ่งถามว่าจะมีผลกับตัวละครหรือแบบการเล่นยังไงเดี๋ยวไปดูที่หน้า Marketplace นะครับผม ปึ้ง หน้า Marketplace นะผมก็จะไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนมากแต่มีอยู่ข้อหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนนะผมที่ทุกคนเห็นคำว่า rent ไหม rent คืออะไรถ้าไปแปล Google ก็จะแปลว่าเช่านะผม rent แปลว่าเช่าอยู่แล้วนะผม R E N T แปลว่า rent rent แปลว่าเช่าอ่าอะไรประมาณนั้นแต่ผมยังไม่ได้พูดถึง rent นะว่าคืออะไร ผมจะมาพูดถึงตัวนี้ก่อนก็คือ Thetan Box ครับผมผมจะพูดถึง Thetan Box Thetan Box คืออะไรก็คือ กล่องสุ่มนั่นเองผมกล่องสุ่มที่เราไปสุ่มอะไรต่างๆนานานะซึ่งแต่ก่อนในกล่องสุ่มราคาแบบโหราคาแบบเดือดมากเลยนะอย่างกล่อง Legend เนี่ยแต่ก่อนนี่คือแบบโอ้โหกล่องนึงแบบ ห้าหกหมื่น บางทีนี่เจ็ดแปดหมื่นเลยนะบาทนะครับอันนี้แบบโหหลายดอลมากเป็นพันดอลพันห้าพันหกดอลเลยนะแต่นี้ลงมาแบบลงมาเยอะอยู่นะ นี้ลงมาห้าร้อยยี่สิบเก้าดอลแต่เป็น Legend อะไรอย่างนี้นะ ผมจะพามาส่องก่อนแต่คือที่ผมจะมาส่องก็คือกล่องกล่องใหม่นะคือกล่องลู Lunar อ่านว่า Lunar หรือเปล่านะครับผมถ้าอ่านผิดอ่านอะไรขอประทานด้วยนะผมขอประทานอภัยด้วยนะผม Lunar Box ก็คือเหมือนเป็นกล่องเขาเรียกว่า กล่องอะไรนะกล่องไอ้นี่ที่ผมพูดไปกล่องตรุษจีนนะผมอ่าเดี๋ยวเขาไปดูที่กล่องตรุษจีนนะผมราคาหกร้อยเจ็ด ยู เอส ดี นะผมก็คือคูณสามสามเข้าไปผมจิ rate ตีม rate สามสิบสาม สามสามสามสี่อาจจะเป็นประมาณหมื่นแปดถึงหมื่นหมื่นแปดนิดๆอะไรอย่างนี้นะครับผมยังไม่ถึงหมื่นเก้าแล้วผมปั้ง สิ่งที่จะให้มาในในกล่องนี้ก็จะเป็น Legend แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็จะมี skin M ด้วยนะผม ซึ่ง skin M คืออะไรก็จะเป็น skin ที่แบบ rare ที่สุดนะผมอ่าก็คือจะมีเป็นตัวละครในนี้ผมสามตัวนี้เลยนะเป็นตัวธนูแล้วก็ ผมไม่ชัวร์นะว่าจะเป็นตัวอะไรนะอีกสองตัวนี้จะเป็น skin นะนะครับผมก็จะเป็นเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เออตัวนี้แหละไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยเออนั่นแหละครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดอะไรยังไงใครรู้นะผมช่วยเม้นบอกได้ว่าเพราะว่าในกล่องก็เรียกในกล่อง ตรุษจีนเนี่ยเป็นตัวละครอะไรนะผมช่วยเม้นบอกทีนะผมอ่า ก็มาดูที่ราคาของกล่องก็เรียกว่า Epic Box บ้างนะผม Epic Box ก็จะมีตัวนี้ ราคาหนึ่ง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 ถูเลขสวยจัดเลยนะเนี่ยนี่ก็ประมาณ สามพัน กว่าๆ สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย แล้วกันนะผมก็ราคาโอเคไหมก็ลองไปคิดดูนะว่า win rate คุณได้เท่าไหร่ทีมคุณดีหรือเปล่านะผมเดี๋ยวผมจะไปดูบ้าง ก็คือตัวประมาณนี้เลยนะจะเป็น Epic เฮ้ยแต่ rate เขาปรับ Epic จะไม่มี rate เขาเรียก common นะแต่ก่อนถ้าเกิดซื้อ Epic จะมี rate common แต่ทีนี้ลบตัว common ออกไปแล้วนะผมก็จะมีแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Epic skin normal แล้วก็ rare skin สิบห้าแล้วก็ skin M คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ในนี้ ถามว่าตอนนี้มันก็ประมาณ สามพัน นิดนิดนิดถ้าเล่น win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสคืน อยู่นะครับผมคืนแล้วแบบถ้า win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนแน่นอนเป็นเท่าอยู่แล้วนะผมอ่าลองไปคำนวณดูได้นะผมทำคลิปคำนวณไม่อยู่แล้วไปย้อนดูได้ในช่องนะครับผมอ่า ดูที่ อันนี้เป็นกล่อง Legendary Legendary ยี่สิบ ยี่สิบ เอ้ย ห้าสองเก้านะผม ห้าสองเก้าคูณสามสามก็จะประมาณ หมื่นห้าถึงหมื่นหกนะครับผมลองไปคูณกันเองนะ ถ้าผิดพลาดการใดขอโทษด้วยนะครับผม ผมแค่แบบเขาเรียกว่า คูณแบบในใจนะ อะไรประมาณนี้นะครับก็ตัวละครก็จะประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้ก็คือมี skin rare ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skin normal เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skin เอ่อ M เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ตัวละครตามนี้เลย ก็จริงๆ Legend เนี่ยเก่งอยู่แล้วนะ Legend เนี่ยเก่งทุกตัวอยู่แล้วไม่ต้องอะไรมาก แต่ต้องดูแค่ว่าเราเนี่ยเก่งหรือว่า ทีมเราเก่งหรือว่า win rate เราสามารถสามารถรักษา win rate ได้เท่าไหร่นะผมต้องดูดีๆ หรือว่าคิดดีๆนะว่าการเล่นเกม Play to Earn เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่ามีเรื่องของเรื่องเงินเข้ามา เกี่ยวนะผมไม่ใช่ว่าเล่นเอาความสนุกนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมาส่องกันต่อที่เขาเรียกว่าอะไรนะ Common Box นะผม Common Box ก็จะราคาห้าสิบเฮ้ยก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะผมก็ถือว่าแล้วมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะ คือจะจะได้แค่ Common นะแต่เขาจะลบ rate Epic หมดเลยนะเว้ยแต่ก่อนมันจะเป็นเพื่อ สุ่มกล่อง Common อ่ะจะยังมีโอกาสได้ Epic ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้คือจะไม่ได้ Epic แล้วจะได้แค่ Common แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละแต่แค่เปลี่ยน skin ปรับเปลี่ยน skin ตามนู่นนี่นั่นนะผมไม่มีอะไรมาก ก็คือปรับเปลี่ยนไปตามอย่างเดียวเลย แต่เขาจะไม่มีการที่แบบว่าเฮ้ยแต่ก่อนคือแบบว่ากล่อง Common จะมีได้ห้าเปอร์เซ็นต์ได้ Epic ได้ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะ ศูนย์จุดอะไรอย่างนี้จะมีศูนย์จุดศูนย์จุด กล่อง Common อาจจะได้ Legend อะไรเงี้ยสมัยแรกๆนะผมในนี้เขาปรับไปเลยถามว่าผมว่าดีนะ เพราะว่าเราจะไม่ต้องมานั่งแยกแยะว่า Epic เนี่ย จะได้ Common หรือเปล่าแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไร rate rate แตกอะ เหมือนว่า เอ้ย กูสุ่มกูสุ่ม Epic เนี่ยราคาแบบสามสี่พัน อะไรเงี้ยคือแต่ก่อน Epic Epic กล่องละหมื่นเลยนะคือแม่งแบบโอ้โหยังมีโอกาสได้ Common อีกคนเขาได้ Common กันนี่ผมซวยมากเลยนะสมัยนี้ก็คือแบบว่าเออได้ได้เป็น Epic อย่างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ก็โอเคใช้ได้ครับผมมา มาส่องกันที่ต่อไปก็คือตรงนี้ครับผม ตรงนี้เป็น buy buy ก็คือซื้อครับผมก็ซื้อก็คือ ไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนมากมายครับผมแต่ผมจะมาดูที่ ตรงนี้ครับผมทุกคนเห็นนี่ป่ะครับ ที่เขาจะให้จับได้สอนเนี่ยจริงๆในในคำว่า Titan Box ก็จะมีละเห็นปะเขาจะปรับเปลี่ยนเป็นการชำระด้วย ที เอช ซี นะ คืออย่างเงี้ยคืออะไร เหมือนแบบว่าเขาเหมือนจะมากระตุ้นนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยถ้าอยากซื้ออยากเล่นเนี่ยก็คือต้องต้องช่วยเข้าไปซื้อ ที เอช ซี นะราคากราฟว่าอาจจะดันขึ้นไปช่วยกันดันอะไรอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้นะผมเท่าที่ผมคิดนะความคิดส่วนตัวของผมนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่า เขาเนี่ยจะใช้การชำระ transaction การชำระเขาเรียกว่าธุรกรรม ซี อาร์ ธุรกรรมแล้วกัน เป็นการแบบเขาเรียกว่าใช้เหรียญ ที เอช ซี อย่างอย่างเดียวนะปกติจะเป็น ดับเบิลยู บี เอ็น บี นะเออ ดับเบิลยู บี เอ็น บี ถูกนะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ที เอช ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เดี๋ยวลองดูก่อนที่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่า อ่า Epic อีกอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ Legendary ส่วนราคาก็จะเป็นแบบ ราคาก็จะโอเคนะ ราคาก็นี้หมื่นห้าอุ้ยหมื่นห้าแต่เล่นไป อืม ใช้ได้นะ หมื่นห้าเล่นไปประมาณนี้ อู้ เหลือเหลือหลายวันเลยนะเหลือประมาณเก้าร้อยกว่าเก้าร้อยกว่าตาแต่มันก็ถามว่าเก้าร้อยกว่าตาก็ใช้เวลาโหหลายหลายวันเลยนะ บางทีเดือนสองเดือนสามเดือนเลยสามเดือนนะตีไว้สองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนเลยนะครับอ่าอะไรประมาณนี้คือแบบ เหมือนจะคุ้มนะแต่ถ้าเกิดแบบว่าราคามัน panic ลงมาเรื่อยๆนะอันนี้อาจจะไม่คุ้มนะสำหรับเขาเรียกว่า ผู้เล่นที่เข้ามาใหม่อาจจะเฮ้ยแบบ ผมพลาดแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคือต้องต้องกะดีๆนะแบบว่า เกมพวกเนี้ยเกม playto earn เนี่ยเราต้องแบบจบจบปิด job ได้เร็วนะอย่างน้อยอย่างต่ำๆเนี่ยแบบหนึ่งเดือนอะรีบจบ รีบจบในการแบบคืนทุนนะไม่งั้นแบบโหเราอาจจะไปนั่งกลัวแบบเฮ้ย แม่งเกมจะแตกหรือเปล่าเกมจะปิดหรือเปล่าเหมือนเกมแบบที่ดังๆที่ผ่านมานะผมแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบเกมยานเกมแบบเกมแต่ละอย่างนะผมที่แบบโหโดนทุบโดน panic กันเยอะแยะมากมายนะผมต้องดูดีๆนะ มาอันนี้ก็จะมาเป็นฟังก์ชันสุดท้ายแล้วก็ใหม่ที่สุดนะผมก็จะเป็นฟังก์ชันเขาเรียกว่า rent นะผมฟังก์ชัน rent ก็จะเป็นตัวนี้ปึ้ง ฟังก์ชัน rent คืออะไร rent ก็ก็แปลตามตัวเลยนะตรงตัวคือแบบว่าเช่านะผม เช่ายังไงนะผมก็คือเราจะกดเช่าได้เลยนะอย่างตัวนี้เมโกะก็จะราคาสี่สิบใช่ไหมก็เข้ามาดูเห็นปะ นี่คือสิ่งที่เช่าได้นะผมเห็นปะ Battle for Rent ก็สามารถเราเราสามารถเช่าได้สามร้อยห้าสิบหก ทั้งหมดสามร้อยหกสิบเจ็ดเห็นไหม คือเขาจะปล่อยให้เราเช่าแหละทุกคนก็คือใช้ ใช้เหรียญของเราที่เราว่าเรามีเท่าไหร่นะเหรียญ ที เอส ซี ที่เรามีไหวเราก็ใช้ในการ เช่าในการ rent นะครับผมอะไรประมาณนี้ก็คือตัวนี้ Legendary ก็ตัวนี้เลยครับผมก็ ปึ้งอ่าสมมติผมต้องสุ่มนะตัวไฟตัวไฟก็จะเช่าเท่าไหร่ก็เห็นทุกคนเห็นปะ ก็ราคา หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบแปดก็ประมาณ สามพัน นิดๆนะผมก็ จะได้เช่าแค่สองร้อยกว่าตานะผมซึ่งเขาปล่อยเช่าแค่สองร้อยตาแต่เขายังเหลือประมาณสี่ร้อยกว่าตาจาก ก็คือห้าไอ้สามเก้าศูนย์ลบ ห้าสี่หกอะไรมันจะเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่นะผมทุกคนต้องไปดูเองนะแต่ตอนเนี้ยคือมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาปล่อยเช่าแค่สองร้อยตานั่นนะคือมันมีหลายตัวนะว่าเขาจะปล่อยเช่าอะไรตามเขาเรียกว่า ตาม ความที่ความต้องการของผู้ที่เป็นเจ้าของนะคือเราจะไม่ได้ตัวเลยนะถ้าเกิดเราเช่าหมดแล้วก็จะได้คืนไปจากเขาอะไรประมาณนั้นนะผมก็ไม่ชัวร์นะครับอันนี้ผมน่าจะน่าจะเป็นแบบนั้นนะผมน่าจะดีกลับไปที่กระเป๋าของ ผู้ที่เป็นเจ้าของรหัสเลยนะครับผมอะไรประมาณนี้ครับผมอ่า โอ้ยครับทุกคนคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็คือคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะผมว่าระบบใหม่แล้วว่าแล้วว่าเขาเรียกว่าตัวละครใหม่หรือว่าการใช้ชำระเหรียญหรือว่าระบบการเช่าเนี่ยมีอะไรนะผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ผมก็ฝากทุกคนเนี่ย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมแล้ว ก็เจอกันคลิปหน้าผมฝากติดตามผมด้วยนะผมเจอกันคลิปหน้าจริงๆไป